สวัสดีอีกรอบฮะ จะบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดูในโชว์รูมรถ ที่จะ มาใหม่รอบนี้ ฟอร์ดนะ แลมโบนะ มัสแตงนะ นี่คือยังไม่ลงละเอียดลึกนะ ผมจะบอกให้คร่าวๆก่อน ว่ามีอะไรบ้าง อยากให้ดู ฟอร์ดนี่จะบอกแค่ ฟอร์ดกระบะตัวนี้ เป็นของประชาชน ให้ประชาชนขับขนของหรือหาของบรรทุกของกัน สบายอะ ที่เหลือผมไม่บอกให้ลุ้นกันเองว่าจะลงอะไร ลงสล็อตไหน ลุ้นลุ้นลุ้นเราต้องลุ้น สวยหรือเปล่า สวยหรือเปล่า เป็นไง เป็นไง นี่ทีเด็ดแลมโบ สีดำตัวนี้ ผมยังอยากได้เลย เห็นเลยเงียนเลยเฮ้ย สัตว์เอ้ย เดี๋ยวรอกลางคืนก่อน ตอนนี้ 4 โมงในเกมนะ ตกกลางคืนเดี๋ยวจะเทสไฟ ให้ดู นี่ มีจะโชว์ มีจะโชว์ รถหมอ รถหมอ หมอมีนะ นี่ มีรถหมอ รถหมอ มีใหม่ดู มีไฟ เท่ บอกแล้วว่าเท่ เป็นไง ดูด้านหลัง เบนซ์ด้วย สนุกกันแล้วล่ะ นี่ไข่ไว้เนี่ย โอเค อดใจรอนะ อีกไม่นาน สวัสดีครับ FC Viewer วันนี้อยู่กับ รถใหม่อีกหนึ่งคัน จะบอกว่า ไม่ใช่ R35 แล้วก็ไม่ใช่ดูคาติวันนี้ วันนี้เราจะมาโชว์มัสแตง รูปม้ากัน มัสแตงคันสวย ดูจากข้างในก่อนเลย เทสความแรงดีกว่า เทสความแรงสักหน่อยดีกว่า อาจจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดนิดๆหน่อยๆนะ เทสหน่อย เทสความแรง มัสแตงนะ ข้างหน้ามีรถอีกบาน 108 109 200 220 ตีไปเท่านี้สุดนะ ก็ เน้นที่ความสวยแล้วกัน ดูจากข้างนอก นะ ใช้ได้นะเนี่ย โชว์เลยอะอยากเล่นแล้วดิ รู้อดใจรอสักนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้เล่นกันทุกคน ยังไม่อุบนะว่ามัดแตงนี่จะลงของ อะไรนะให้ลุ้นๆเอา222 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะด้านซ้ายบน ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าสวยอยู่ความสวย เฮีย โอเคเดี๋ยวเราไปดู อีกหนึ่งอัน มีเยอะวันนี้มาเยอะวันนี้มาเยอะ จากมัดตังเสร็จเรามาเจอนี่ดู แลมโบ ฟังจากเสียงนะ ดูภายนอก โอ้โห อย่างเงียบเลย เรามาวัดความ speed top กันเท่าไหร่ดีกว่า105 105แล้ว คำนวณยากนะเนี่ย ไม่ 200 นะ200 200 207ละ209 290ตันที่290ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าใช้ได้เลยความเร็ว ในระดับแลมโบ อดใจนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยมีเยอะวันนี้มีเยอะ ไม่ต้องห่วง มาแต่งไปแล้วแลมโบไปแล้วต่อไปจะเป็นอะไร มาดูกันติดตามต้อง ติดตาม
Hey, wake up.
มาเรามาต่อกัน ต่อเลยภาคกลางคืนเมื่อกี้ตอนเช้าไปละ มาต่อกันตอนกลางคืน จะเทสไฟให้ดูโอ้โหเป็นไงเป็นไงไฟ สวย นี่จะใบ้นิดๆนะว่าคันนี้เป็นรถของ หน่วยไหน ไง ตำรวจนั่นเอง ตอนแรกว่าจะไม่บอกแล้วไปไปมาๆกูบอกเกือบหมดแล้วเหี้ย <laughs> อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของตำรวจนะ เป็นไงเป็นไงอย่างเท่ พวกมึงเตรียมตายกันละนาวเลยเหี้ย230นะ สวยนะ โอ้โห สุดยอดนะสุดยอดนะเดี๋ยวเราไปลอง ไฟอันอื่นกัน ปิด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  โอ้ยเหี้ยไม่ปิดอีก โอ้ยเหี้ย ปึ๊บ ปิดละ มาเรามาลอง ไฟของแลมโบ ของแลมโบ ลองไฟลองไฟ ขาวสวยไฟข้างหน้า ไฟหลัง เปิดเปิดเปิด เป็นไงเป็นไง ผมบอกแล้วว่าที่เนี่ยจัดจริง e-sport จัดให้ ผู้เล่นโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรามีคันอื่น <laughs> รถหมอนะรถหมอน่าจะง่วงนะเป็นไงเป็นไงดูไฟ โคตรเท่ แลมโบนะแลมโบเสร็จแล้ว มาแต่ง มาแต่งนะมาแต่ง ไฟเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ สัตว์เอ้ยเหี้ยรถพัง คันอื่นคันอื่นคันอื่น นี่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  ดูไฟหน้า เบรกหลัง อยากเล่นกันเลยอยากเล่นกันเลย ทั้งเช้าทั้ง ตอนเช้าทั้งตอนกลางคืนเลยนะ ที่รีวิวให้ดูเนี่ย ผมบอกเลยว่า อยากเล่นสัตว์อ่ะ เป็นไงเป็นไง ดิบนิดดิบนิด ป่ะเราไปดูของหมอรถหมอว่าง ตอนเปิดไฟมันจะสวยแค่ไหนเมื่อกี้ให้ดูแค่นิดๆตอนมันคว่ำเดี๋ยวดูเดี๋ยวขับให้ดูเลยรอบนี้ เดี๋ยวผมขับให้ดู รอแป๊บ ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้วะ มา ปิดกัน เป็นไง เปิด เป็นไงกระพริบอย่างนี้ อันนี้ปิดไฟนะ เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดเสียง หมอนขับมันสนุกเลยขับชุบไอ้พวกขับโมไซค์นี่แหละไม่ใช่เหี้ยอะไรเลยอะ <laughs> อย่างที่ว่ารถประมาณนี้ความเร็วถึง130ก็น่าจะหรูแล้ว นะผมว่านะ ไม่มีอะไรมากอันนี้ไม่มีอะไรมากหน้าปัดสวยยี่ห้อเบนซ์ไม่ต้องห่วง ต่อไปเรามาดู รถของซิลเลียน ของประชาชนกันบ้างของประชาชน เอาสีเหลืองดีกว่า ดูไฟข้างหน่อย นี่มีสปอตไลท์มาข้างหลังด้วยนะรอบนี้ เอาให้ของ Ford Ranger ที่ กระบะสวยดูภายใน สวยสวยสวยถือว่าโอเคประมาณ150นะความเร็วถึง2ไหม150 60ตีไปสัก60 50 60อ่ะให้60ไฟสวยนะตอนกลางคืนไม่ต้องห่วง กลางคืนนี่พาเพื่อนไปขนทองขนโคเคน หรือจะปั๊มทองกันก็ได้นะ <laughs> แอบไปปั๊มกันเลยผมเชื่อ เนี่ยนะคันนี้เลยคุ้ม รถขับใช้งาน สำหรับประชาชนเลย โดยเฉพาะเลยทีมงานจัดให้ เดี๋ยวเรามาดูคันอื่นหมดหรือยังวะไปดูก่อน ก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับ เทสตอนกลางคืน เหี้ยกระตุกเลยเมื่อกี้ น่าจะหมดแล้วล่ะเทสตอนกลางคืนไม่น่าจะมีละ แลมโบก็ไปแล้วมัสแตงก็ไปแล้วฟอร์ดไปแล้วเบนซ์ไปแล้ว